สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวเหมือนเดิม คลิปนี้ครูเหมียวจะมาสอนนะคะ การอ่านค่าลูกคิดหลักสิบ ซึ่ง หลักหน่วยถามไปละในคลิปก่อนอคลิปนี้ดูให้จบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอบคำถามครูเหมียวให้ได้ หลักหน่วยครูเหมียวใช้แถวที่หนึ่งอ่าหลักสิบใช้แถวไหนคะ ใช้แถวที่สองนั่นเอง เซตศูนย์เรียบร้อยแล้วอ่านิ้วโป้ง เหมือนเดิมนะคะ นิ้วชี้ก็ใช้สำหรับเม็ดบนเนาะ ดูหนึ่งรอบอ่าแบบนี้คือเลขสิบนะคะนักเรียน นี่คือยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่านิ้วโป้งปัดลงมา เซต นิ้วชี้เม็ดบนห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็เซตศูนย์อ่าเอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เซตห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เซตศูนย์อ่าคราวนี้ดูเป็นโจทย์บวกลบอย่างง่ายนะคะ ตัวอย่าง อ่ะสมมุติข้อแรก สามสิบ บวกสิบ ลบยี่สิบ บวกสิบ อย่างเงี้ยค่ะ คำตอบข้อนี้ก็อ่านว่า สามสิบ อ่ะต่อไปนะอ่ะเซตศูนย์ก่อน ห้าสิบ บวกสิบ บวกสิบ ลบยี่สิบ บวกสามสิบ คำตอบข้อนี้ก็อ่านว่า แปดสิบ อ่ะอีกหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวดูดีๆนะ เราก็ตอบคำถามครูเหมียวให้ได้เนาะ เก้าสิบอ่ะเก้าสิบทำแบบนี้นะคะ ลบสี่สิบ บวกยี่สิบ บวกสิบ บวกสิบ คำตอบข้อนี้ก็อ่านว่า เก้าสิบ นั่นเองอ่ะคราวนี้ข้อสุดท้ายนักเรียนดูแล้วก็พิมพ์คำตอบในเม้นต์เหมือนเดิมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะข้อนี้ ห้าสิบ บวกสี่สิบ ลบยี่สิบ ลบห้าสิบ บวกยี่สิบ บวกห้าสิบ ลบสิบ ลบสิบ ข้อนี้คำตอบอ่านว่าอะไรคะนักเรียน พิมพ์คำตอบที่เราเห็นนะคะ ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลย โอเค จบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปต่อไปเนาะ จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ